สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการเลือกใครดีนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่ อี พี แรกนะครับผมได้ทำการเปรียบเทียบระหว่างเหวินหยางกับลิโป้ไปนะ แล้วก็ในส่วนของ อี พี ที่สอง ผมก็ได้ทำการเปรียบเทียบระหว่างเจ้าภูตปีศาจกับลิโป้ไป ทีนี้มาดูในส่วนของขุนพลตัวท็อปธาตุดินทั้งสองคนกันบ้างนะครับผม ในส่วนทางซ้ายมือของผมนะ น้องมีชื่อว่าจูเก๋อกั่ว และส่วนทางขวาก็เป็นสี่จตุรเทพที่เรารู้จักกันดีนะครับ ในนามว่าซูมาอี้ ต้องบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเรานึกถึงขุนพลธาตุดินตัวท็อป แน่นอนว่าเราก็จะบอกเพื่อนเราไปนะว่าเฮ้ยซูมาอี้ไงซูมาอี้ มีทั้งเชิญมีทั้ง skill มูครบเซตเลยนะ แต่นั้นมันเมื่อสมัยสิบปีที่แล้วนะครับ ทีนี้พอน้องจูเก๋อเข้ามานะใน meta ตอนเนี้ยซูมาอี้เริ่มเป็นหนาวๆร้อนๆละ แต่ก็จะมีบางคนนะ เพื่อนผมบางคนเชื่อไหม ด้วยความที่มันเลี้ยงซูมาอี้มาก่อน แล้วมันทำการจุติสองแล้วด้วย แล้วมันก็ทำการเปย์อาวุธเรียบร้อยนะ แต่ว่าจู่ๆน้องจูเก๋อเข้ามา แล้วปรากฏว่ามัน work กว่า work กว่าเกือบทุกอย่างเลยนะ มันก็แบบมีงอแงนะ แบบว่า เอ้ย จูเก๋อไม่เก่งหรอก อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันก็จุติสองจูเก๋อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็วางซูมาอี้ไว้ในเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ แหม่ เออ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบไปทีละช็อตเลยนะ เดี๋ยวผมพาเปรียบเทียบไปทีละช็อตเลยในส่วนของค่า status กันก่อน ต้องบอกเลยว่าค่า status อันเนี้ยถือว่าเป็นไปในแนวทางเดียวกันเลยนะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมาก แต่ไฮไลท์ของขุนพลเกมนี้นะ มันจะต่างกันที่ skill skill ของขุนพลแต่ละตัวจะบอกเราว่าขุนพลตัวนั้นน่ะ จะต้องเอาไปใช้งานทำอะไรนะครับ เออ ทีนี้มาดูในส่วนของค่าปัญญาก่อน ค่าปัญญาน้องจูเกิดทางเกมให้มาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แต้ม และซูมาอี้ค่าปัญญาทางเกมให้มา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แต้ม ตรงเนี้ยผมให้จูเก๋อนำไปหนึ่งคะแนนนะครับ เย้ ทีนี้ต่อมานะครับ ค่าโจมตีเราจะข้ามไปนะ เพราะอันนี้เป็นขุนสายสายเวท ค่าโจมตีไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แล้วก็ให้มาต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่แล้วนะ ทีนี้เราข้ามไปที่ค่าป้องกันค่าเดฟ จูเก๋อได้มาถึงเจ็ดสิบห้าแต้มนะครับ และสุมาอี้ได้มาเจ็ดสิบเอ็ดแต้ม อันเนี้ยผมให้จูเก๋อกัวนำไปอีกหนึ่งแต้มนะครับผม เย้ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของค่า เอช พี นะ ค่า เอช พี นี้สำคัญมากนะในเกม เราจะรู้ได้เลยว่าขุนพลตัวนั้นน่ะจะเลือดเยอะหรือเลือดน้อยให้ดูค่า H ค่า เอช พี เริ่มต้น อันเนี้ยจูติสองได้มาเท่ากันเลยนะ ห้าร้อยแปดสิบเก้า เกือบหกร้อยนะ เกือบเหยียบหกร้อย อันนี้ถือว่าเยอะนะครับ และแน่นอนว่าถ้า ถ้าเลี้ยงไปจนเลเวลสองร้อยมีแตะเลือดเกือบ หกพัน น่ะ เออ นะ อันเนี้ย มาทางเกมให้มาเท่ากันเลยนะ ห้าร้อยแปดสิบเก้า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเสมอนะ ไม่มีใครได้คะแนนไป เออ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของ ค่า เอส พี เอส พี สำคัญไหม ก็ค่อนข้างสำคัญนะ ทำให้ใช้ skill ได้นานขึ้น แต่ก็ไม่ได้เป็นที่จะมาเป็นตัวตัดสินว่าตัวไหนจะดีกว่า อ่า ทีนี้ทางเกมให้จูเก๋อกัวมาถึง หกสิบ แต้มนะ และซูมาอี้ได้มา ห้าสิบสี่ แต้ม เพราะฉะนั้นผมให้จูเก๋อนำไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับ เย้ ต่อมานะมาดูในส่วนของค่าความไวกันบ้างนะครับ จูเก๋อกัวได้มาถึง แปดสิบสี่ คะแนนนะ อ่า ผมถือว่าเยอะนะครับ แปดสิบสี่ เนี่ย ถือเป็นขุนระดับท็อปเลยนะ ได้ความไวขนาดเนี้ย แล้วก็ซูมาอี้ได้มาถึง แปดสิบเอ็ด แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นจูเก๋อกัว ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับ <laughs> เย้ เดี๋ยวนะ สรุปซูมาอี้ได้สักคะแนนหรือยังเนี่ย ยังนะ เออ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันในส่วนของ skill กันบ้างนะครับผม skill ผมจะเริ่มที่ skill เจ้าหินผาก่อนนะ เพราะว่าเหมือนกัน อันเนี้ย ผมให้เสมอ เออ เพราะว่า skill เหมือนกันไง มันเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของ skill จิต skill จิตน้องจูเก๋อ สี่เป้า combo ได้ และในส่วนของซูมาอี้หกเป้า combo ไม่ได้ ซึ่งเป็น skill เดียวกับหยางชิวเลย และ skill นี้ บอกเลยว่าเบามากมาก แทบไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ของจูเก๋อกัวสามารถนำไปเก็บเลเวล ในปาร์ตี้ได้ หรือจะใช้กับศัตรูก็ยังได้นะครับผม เพราะฉะนั้น skill จิตผมให้จูเก๋อนำไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับผม เย้ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ skill แรกกันบ้างนะ skill แรกของน้องจูเก๋อเป็น skill ธัญพืชนะ ต้นไม้ปีศาจนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ปีศาจจับสามเป้า และล็อกนานถึงสาม turn เออ ทีนี้มาดูในทางของสุมาอี้บ้างเป็น skill ปาบอลนะปาบอลเหล็กเป็น skill เก็บเวลสามเป้า เพราะฉะนั้น ผมมองว่ายังไงจูเก๋อก็ยังมีประโยชน์มากกว่านะ สมมุติว่าไม่สมมุติละเอาจริงๆเลยสมมุติ เราใช้เจ้าหินผาไปใช่ไหมสมแล้วเราไม่อยากเชิญอ่ะเราไม่อยากใช้เชิญ ถ้าเราไม่อยากใช้เชิญเราจะทำอะไรครับ ถ้าเป็นจูเก๋อแน่นอนว่าใช้ต้นไม้ปีศาจ จับได้ แต่สุมาอี้ถ้าไม่ใช้เชิญเราจะทำอะไรครับ เอออันนี้น่าคิดนะ เออ เราจะทำอะไรครับถ้าเกิดเราไม่ใช้เชิญสุมาอี้ แต่จูเก๋อถ้าเราไม่ใช้เชิญ เรามี skill ต้นไม้จับนะ เออ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมให้จูเก๋อนำไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับผม เย้ต่อมานะเป็น skill ที่สอง skill หมู่เหมือนกันนะ อันเนี้ยของจูเก๋อได้ skill จุติสองมาสุมาอี้ก็เป็น skill จุติสองเหมือนกันแต่ skill ของจูเก๋อเป็น skill งูดินสิบเป้าทำให้คู่ต่อสู้ ค่าความไวของผู้คู่ต่อสู้ลดลงเมื่อเราใช้ไปนะครับ แต่ของสุมาอี้เป็น skill เรียกช้างออกมานะคชสาร แล้วก็ ไปสิบเป้านะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ของจูเก๋อยังสร้างความปั่นป่วนให้คู่ต่อสู้ได้นะทำทำให้ไวของฝ่ายตรงข้ามลดลง เพราะฉะนั้น ยังไงจูเก๋อก็นำนะครับในส่วนของ skill หมู่สิบเป้า อันนี้ผมให้จูเก๋อไปอีกหนึ่งคะแนนเย่สรุป ว่า พอเอาซูมาอี้มาเทียบกับจูเก๋อกัวมันคนละเรื่องเลยนะครับเอาจริงๆถึงแม้จะเป็นขุน top เหมือนกันตัวหนึ่ง top เมื่อสิบปีที่แล้วตัวหนึ่ง top เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนะครับ เพราะจูเก๋อกัวเพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน ทางเกมเขาก็คงมองว่าเออจะทำคง คิดไว้มานานแล้วล่ะว่าจะทำตัวอะไรเพื่อให้แบบว่า ไม่ให้คนไปหลงติดอยู่กับแค่สี่จตุรเทพนะครับคือต้องการฉีกเกมให้มันหลุดออกจากสี่จตุรเทพให้ได้ เพราะ ถ้าทุกคนหันมาใช้สี่จตุรเทพกันหมดเกมมันก็จะดำเนินไปเหมือนเมื่อสิบปีที่แล้วและไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ มันก็จะทำให้เราแบบน่าเบื่อ นะไม่มีอะไรแบบให้แบบ เฮ้ยพอนึกถึง อีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันก็ ไม่รู้จะเล่นไปเพื่ออะไรอ่ะนึกออกไหม เออ แต่อันเนี้ยเรายังได้รอลุ้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีขุนตัวใหม่เข้ามาไหมนะเฮ้ยอย่าเพิ่งปั้นดิเฮ้ยรอไปก่อน อืมมันก็ยังได้แบบลุ้นได้คุยกันนะครับ อ่าทีเนี้ย ผมหวังว่าคลิปนี้นะจะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้นะ ว่า เราจะเลือกใครดีนะครับสำหรับใครที่กำลังเลี้ยงสุมาอี้อยู่นะครับผมแนะนำว่าให้ชะลอไว้ก็ดีนะครับ แล้วไปทุ่มให้กับจูเก๋อดีกว่า ยังไงจูเก๋อก็ยังอยู่ใน meta อีกนานแน่นอนนะครับด้วย skill และ status แบบนี้ ไม่มีทางหลุดจาก meta ง่ายๆนะครับ skill ครบเครื่องเลยอะ ทั้ง skill ป่วน skill หยุด skill เก็บเวลเธอมีหมด ยกเว้น skill เดี่ยวไม่มีแต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นเพราะว่า เธอเกิดมาเพื่อเป็นสายป่วน ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นสาย damage หรือสายโจมตี อืม อ่ะสำหรับคลิปหน้า จะเป็นการเปรียบเทียบตัวละครไหนกับตัวไหนนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม ยังไงฝากถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ รวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย